คือผมไม่ได้ประเมินนะฮะเพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้ว ผมคิดว่าการประเมินตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเลย ทุกคนก็ประเมินโดย ยังไม่รู้จริงๆเท่านั้นแหละนะฮะ อย่าไปห่วงเรื่องประเมินเลย ทำอะไรก็ตามช่วยให้น้ำลดเร็วที่สุดไปก่อนนะฮะ เมื่อลดแล้วค่อยมาประเมินกัน นี้ถ้าถามว่า มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไหมนะฮะ ขอแยกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นเศรษฐกิจมหภาคหรือว่าแมกโครนะฮะ เพราะแน่นอนก็คือ <coughs> ยอดส่งออกนะยอดการผลิต ในไตรมาสนี้ ลดลงแน่นอนนะยอดการผลิตยอดส่งออกลดลงแน่นอนนะฮะแล้วก็จะทำให้อัตราการเติบโตเศรษฐกิจของไตรมาสนี้ลดลงจากที่ควรจะเป็นนะฮะไม่มีใครรู้หรอกเท่าไหร่นะตัวที่ออกมานี่ยังนั่งเทียนนั่นนะฮะ แต่ว่าจุดก็คือในเรื่องแมกโครก็คือว่าพอถึงไตรมาสแรกคือไตรมาสถัดไปไตรมาสแรกปีหน้าเนี่ย ก็จะต้องมีการฟื้นฟู ในการฟื้นฟูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของโรงงานหรือจะเป็นบ้านก็ตามต้องมีการใช้เงิน ไอ้เงินที่ใช้ไปเนี่ย จะช่วยให้เศรษฐกิจพลิกฟื้นหมุนกลับขึ้นมาได้เร็วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอดูของญี่ปุ่นก็ได้ญี่ปุ่นไตรมาสที่มีสึนามิก็เศรษฐกิจมหภาคลดลงอย่างรวดแรงเลย แล้วพอไตรมาสถัดมาเงินใส่ก็ขึ้นมาอย่างแรงฉะนั้นตรงมหภาคเนี่ยไม่ได้พอรวมในสุดมันจะฟื้นได้เร็วแต่ที่กระทบมากคือเศรษฐกิจจุลภาคคือแต่ละครัวเรือนแต่ละโรงงาน พวกนี้จะกระทบมาก จุดที่สำคัญซึ่งก็เดินถูกแล้วนะฮะรัฐบาลเดินถูกแล้วคือก็ต้องมีการเยียวยานะการเยียวยา ความตั้งใจที่จะชดเชย ทุกบ้าน ที่น้ำท่วมเพื่อให้มีเงินไปซ่อมแซมเป็นความตั้งใจที่ถูกนะ ที่ถูกต้องเลยต้องให้เงินไปซ่อมแซมบ้านแน่นอนนะฮะ แล้วประเทศไทยนี่มีเงินไม่ต้องไปขอกู้ใครหรอกมีเงินเท่านั้นเรามีเงินเยอะแยะเลยอันนั้นที่ถูกจุดสำคัญคือ ต้องทำให้เร็ว และทำให้ยุติธรรม
ทำไมถึงรัฐบาลถึงบอกว่าจะออกมากู้เงินเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะในเมื่อ
นั่นเขาบอกไงเราแต่ความจำเป็นมันไม่มีหรอกเงินมีเยอะแยะนะฮะเงินมีเยอะแยะไม่ต้องไปกู้ญี่ปุ่นก็ได้แต่ถ้าเขาใครเสนอมาก็เอาไว้ไม่เป็นไรหรอกนะ
ของเรา
มิตรเสนอมาเอาไว้แต่ความที่ว่าเรายืนบนขาตัวเองได้ไหมเรายืนบนขาตัวเองได้นะฮะแต่มิตรเสนอมาเอาไว้สำคัญคือว่าต้องช่วยให้เร็วช่วยยุติธรรมไอ้ตรงเนี้ย เร็วเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะคนเนี่ยเวลาน้ำแห้งมันก็อยากจะกลับบ้านอยากจะฟื้นฟู ตอนนั้นเงินหมดพอดีเงี้ยมันจิตใจจะยิ่งเสียใหญ่นั้นรัฐบาลต้องเร็วเรื่องนี้นะฮะ อันที่สองที่รัฐบาลควรจะช่วย ชาวบ้านก็คือนอกจากค่าซ่อมบ้านแล้วเนี่ย ชาวไร่ชาวนาที่พืชผลถูกทำลายไปเนี่ย อันนี้ช่วยได้ไม่น่าจะยาก เพราะว่า และควรจะช่วยด้วย ทีข้าวยังเอาไปจำนำ <laughs> ในราคาสูงได้ไอ้นี่เขามีข้าวเขาอยู่ในมือมันหายไปอ่ะนะฮะ ไม่ต้องไปให้ราคา 15,000 อะไรหรอกให้ราคาเท่าที่พอจะคุ้มทุนเขาก็พอแล้ว อันนี้ที่บอกไม่ยากเพราะอะไรเพราะชาวเอาเรื่องข้าวก่อนนะชาวนาเนี่ยจดทะเบียนเสร็จหมดแล้ว และเปิดบัญชีไว้แล้วที่ธนาคารที่ธกส.ฉะนั้นเรารู้นี่ในเขตไหนน้ำท่วมก็ชัดเจนว่าเขตนั้นของชาวนาคนนั้นชาวนาเขาจะบอกเลยที่เขาปลูกข้าวอยู่เขตไหน พื้นที่ไหน รู้แล้วเนี่ยเข้าบัญชีเขาซะนะควรจะช่วยเร็วหน่อยถ้าชาวนาเขาได้ ทุนหรือส่วนหนึ่งของทุนคืน แล้วก็ได้เงินช่วยสร้างบ้านเนี่ยจิตใจมันก็ไม่เสีย นะฮะและเงินที่ให้ไปเนี่ยมันจะไปหมุนเศรษฐกิจด้วยมันจะไปหมุนเป็นการก่อสร้างเป็นอะไรก็ตามชาวนาเขาได้มาเขาจะใช้ตังค์เงินได้ไปเนี่ยมันไม่เสียจากการหมุนเศรษฐกิจนะฮะ ส่วนด้านโรงงานนี่ก็ สำคัญตรงมันมีโรงงานใหญ่โรงงานเล็ก โรงงานใหญ่เนี่ยส่วนมากเขาดูแลตัวเองโดยการทำประกันไว้แล้วนะ ก็เพียงแต่เจรจากับบริษัทประกัน ให้คณะกรรมการประกันภัยเขามีคณะกรรมการประกันภัยแห่งชาตินะเจรจากับบริษัทประกันให้จ่ายให้เร็วที่สุดอย่ายื้อเลยไม่เหมือนตอนที่เผาเขาที่แล้วเนี่ยยื้อบริษัทประกันยื้อนานแล้วเลยนะอันนี้ให้เจรจาให้เร็วที่สุดมันเห็นชัดว่ามันเสียหายนะ อันนี้ตรงเนี้ยก็จะได้ไป แล้วก็ธนาคารแล้วก็แบงก์พาณิชย์ก็ตกลงแล้วที่เขาจะยืดหนี้ยังไม่เอาอะไรทั้งนั้นนั้นบริษัทใหญ่ๆจบไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็เหลือบริษัทเล็กๆบริษัทเล็กๆที่ไม่ได้ทำประกันนี่สิ อันนี้รัฐบาลต้องมานั่งคิดมาตรการจะช่วยยังไงไม่ให้น่าเกลียด เพราะการช่วยบริษัทไม่เหมือนกับการช่วยชาวบ้านช่วยชาวบ้านนี่มันเห็นชัดช่วยบริษัทเนี่ยทำยังไงไม่ให้คนนินทาอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดอันนี้ไว้ให้พร้อมเลยนะฮะทันทีที่น้ำแห้งต้องประกาศและทำเลยถ้าอย่างเงี้ยจิตใจคนก็จะดีเศรษฐกิจก็จะฟื้นเร็วนะฮะ